คนละครึ่ง
เอาคนละครึ่งเพชร
น้องเพชรมาเอาลูกมา
เพชร
น้องเพชรมาเอากับยายเลยเอามาเอากับยาย อะไรนะตา อยู่น้ำค่อยนี่อันนึง
ทำไงก่อน หอมแก้มก่อน
อ๋อ
อืม
อันนั้นเขาเอิ้นตุ๊แก้มเขาไม่เอิ้นหอมแก้มอันนั้นเขาเอิ้นตุ๊แก้ม
โอ้โอ ปิดไว้ก่อน ปิดไว้นะมันจะละลาย หมดยัง
บอก เอาออกออกออกเอา
บอจ้า
บอจานน้ำตลุก
หมดยัง แลบลิ้น
จ้าบอบอแล้วก็อันคำเฮาบ่เคยนั่นก็สิก็ได้ยิน ลาวๆเฮาอะนะ
จวง
จองไปไหนอะลูก
จวงไปนอน
อืม ผู้ใหญ่กินได้ไหมนี่
ได้ โอเมก้า
กินแล้วสมองดีย่า ย่าแตนมากิน
กินโอเมก้าเร็ว
อัน โอเมก้าเร็วจะได้สมองมีสมองดี เขาจะว่ากินมาสามปุ๊บกูดีจังสิมีสมอง
นี่ดีนี่นะแม่
โอ้
แสงจันทร์ใช้
ตัว
เออ อ่ะร้องเพลงร้องเพลงให้ให้ลุงนิวกับป้าวิทย์กับย่าฟังก่อนแสงจันทร์ใช้
ตัว
ได้จองได้จองได้จอง
อย่าบอก
สะท้อนใจน้อง ให้หำให้
บ้า
ผู้บ่าว
ว้าว
ผู้บ่าวเมืองน้องคาย
บ้าว
บ่าว
เบา
บ่าว เฮงแยง เฮงงาม โทรหาบ่รับ
แมงแมงแหงงามแหงงาม